โอ้ไม่น่าเชื่อว่าจะมีเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นนะครับ วันศุกร์ภาคสอง Rainbow Friends ฮะ นี่คือของแท้นะครับ ไม่ใช่ fan game ไม่ใช่ map อื่นนะครับ map original เลยนะฮะ คือตอนแรกนี่ผมไม่คิดแล้วนะว่า chapter สองจะมาจะมีนะครับ เพราะว่าเกมก่อนหน้าคือเกมที่เป็นแมงมุมนะฮะ ก็ไม่ได้มี chapter สองแต่ว่าคนก็ยังเล่นเยอะอยู่ แล้วก็ทิ้งอยู่อย่างนั้นมานานมากๆนะครับ ไม่มีอัปเดตอะไรเลย นี่คือหน้า Twitter ของเกม Rainbow Friends นะฮะ มีการอัปเดตมาเมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า นะครับ Escape Continue this Friday นะฮะ ศุกร์นี้ Rainbow Friends Chapter สอง Odd World นะฮะ เข้าไปใน Odd World แล้ววันที่ สอง นี้นะครับ นี่คือข้างหน้าฮะ Blue Castle นะครับ เป็นปราสาทของ Blue เข้าไปในปราสาทของ Blue มีเจ้า Blue เจ้า Green เจ้า Orange ขาดตัวไหนไป จำได้ไหม <laughs> ผมจำไม่ได้ อีกตัวหนึ่งสีอะไรนะ ไม่ได้เล่นนานเกินลืม สามตัวนี้เนี่ยจำได้แล้วก็ Red อีกคนหนึ่งอีกตัวหนึ่งสีอะไรอ่ะ อ่า อันนี้คือภาพแรกโพสต์เมื่อวันที่วันที่ เก้า เดือนนี้นะฮะ เดือนเดียวกัน อ๋อ เริ่มตรงนี้ เข้าไปในปราสาทของ Blue ครับ ใน Odd World เจ้า Purple เจ้า Orange เจ้า Green เจ้า Blue แล้วก็ Red ใน chapter สองวันศุกร์นี้นะฮะ ไม่ใช่ fan game ไม่ใช่ fan-made แต่เป็น original นะครับ มาดูว่าจะเป็นยังไง ส่วนนี้คือ chapter ที่ หนึ่ง กลับมาเที่ยวอีกรอบหนึ่ง ที่หน้าร้านค้า อ๋อ เป็น castle ด้วย เป็นปราสาท เป็นการต้อนรับ อัปเดตที่จะมาถึง มีเป็นรูปโลกด้วย หนึ่งพันสองร้อย gem gem เท่าไหร่ อืม อ่ะ มา เป็นการต้อนรับ เป็นการต้อนรับภาคใหม่ เอากล่องใหม่มาเลย Oddworld Oddworld แล้วมีคนกลับป้ายไปด้านนู้น ซึ่งก็น่าจะเป็นมือของเจ้า Red นะฮะ พอเลี้ยวเข้าไปปุ๊บ เกิดอุบัติเหตุ รถคว่ำ เจ้าเบคอน โดนลากไป จำได้ว่าเล่นนานอยู่นะฮะ เพราะว่าตอนที่เล่นนี่คือเพื่อนไม่ค่อยช่วยกัน แป๊บๆเหลือแค่คนสองคน อ่ะฮะ โอ้โห อย่างเท่ นี่ เท่มาก พันเจ็ดร้อย Robux เอ้ยพันสี่ร้อย Robux กลับมาเที่ยวที่นี่อีกครั้งหนึ่งสวัสดีเจ้าบลู เป็นไงบ้างจะได้เจอกันอีกรอบแล้วนะ อัปเดตใหม่ จำได้ว่าระบบเปลี่ยนไปใช่ไหม ถึงแม้ว่าเราแอบในกล่องถ้าเกิดเขาเห็นเราก็คือโดนจับอยู่ดี เล่นยากขึ้น จะวิ่งเพลินไม่ได้นะฮะ เพื่อนเก็บแล้ว เพื่อนเก็บแล้ว มีอีกไหมที่อื่น นี่แค่ด่านแรกนะ โอ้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 อย่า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 แอบแอบแอบนี่ อือฮึอ่าฮะ <laughs> รอดรอดรอด เป็นไง เป็นไง เอาอ๋อ ครบแล้ว โอ้ เพื่อนเก็บเร็วมาก สุดยอดเลย ผมยังไม่ได้เก็บสักอัน ยังอยู่กับหลายคนใช่ไหม ต่อไปเจ้ากรีนมา นี่เจ้า Green แล้วก็ Purple มาหรือยัง Purple อยู่ในท่อ เจ้า Green มองไม่เห็นแต่ได้ยินเสียง ไปต่อ อ่า รอบนี้เก็บอะไรนะ รอบนี้อ๋อเก็บอาหาร เก็บถุงอาหารเก็บถุงอาหาร เพื่อนแย่งเก็บหมดเลยอ่ะ เหมือนแย่งทำแต้มตรงนู้นตรงนู้นตรงนู้น โอ้เจ้าบูมาเจ้าบูมา เอ้ยเดี๋ยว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  รอดไหมเออรอดอยู่รอดอยู่รอดอยู่ <laughs> โอเค เจ้ากรีนอยู่ข้างในไม่เป็นไร เก็บก่อน ตรงนี้ theater หรือเปล่า theater อ๋ออยู่ข้างบน เอ๊ะ theater หรือเปล่าที่ต้องมาเก็บใช่ใช่ใช่ ที่เดิมแต่คนละเครื่อง ลืมลืมลืมเก็บถุงอาหารอีกแปดอันอยู่ตรงไหนเนี่ย ในนี้มีไหม ข้างในปราสาทตรงนี้ไม่ใช่ปราสาทของเจ้าบลูเป็นปราสาทที่ว่างเปล่าและมีประตูอยู่ข้างบน ประตูเปิดหรือยัง ยัง อ่ะฮะนายทำได้แค่ทำให้ฉันช้าลงแค่นั้น ไม่รู้ใครเขียนไว้ เออเอาเฮ้ย <laughs> ตอนแรกมันเหลือมันเหลือแปดอันที่เหรอผมไม่ได้ดูนะวิ่งไปวิ่งมา ทำไมมันเร็วจัง จากเหลือแปดอันแป๊บเดียวมาแล้ว เจ้าออเรนจ์ออกจากถ้ำนะฮะ ได้กินอาหาร มันมีสี่เฟสด้วยกันนี่เฟสที่สาม โอ้โหเหลือกี่คนเนี่ย หนึ่งสองสามสี่ห้าหกหรือหกคน อะไรกันผมไม่ได้ยินเสียงโดนจับเลยนะ หรือว่าออกเกม เพื่อนอย่าทิ้งกันไปนะ ก็จะจบแล้วเนี่ย นี่นี่นี่ purple purple ต้องเดินตามรอยเท้าห้ามเหยียบตรงนี้ เจ้าบลูอยู่ข้างนอก เพื่อนโดนไหม ไม่โดนใช่ไหมไม่โดน โอเคไม่เห็นนะบลูนะนี่คือปราสาท บ้านใหม่ของนาย เสียงเท้าเดิน เสียงกรีนก็มา เออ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  เอาโดนได้ไง ไม่รอดอยู่ดี <laughs> นึกว่าอยู่เฉยๆก็รอด ไม่รอดอ่ะไม่เป็นไรสปอนได้ เหลืออีกสามอัน เจ้าออเรนจ์กำลังจะมา เออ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  อย่านะอย่านะ เราคือปราสาท มาแล้วออเรนจ์ วิ่งมาแบบหิวข้าว โอเค อยู่ตรงนี้อันหนึ่ง เหลืออีกห้าคน อ๋อตรงนี้ตรงนี้โอเคลืมลืมลืมเพื่อนลืม เหลืออีกสองอัน มีไหมมีไหม อีกหนึ่งอันอีกหนึ่งอัน สุดท้ายสุดท้าย ไปเลยเพื่อนไปหยิบเลย <laughs> โอ้เอาอีกแล้วเอาอีกแล้วไปดีกว่าไปดีกว่า เจอกรีนต้องวิ่งหนี อย่าอยู่นิ่ง เอออ้าวโอเคเพื่อนได้แล้ว เอ๊ะ ไปเร็วแฮะรอบนี้ ครั้งก่อนที่เล่นคือนานมากนะฮะ แล้วก็ episode สุดท้าย อันนี้คือมืดเลย เก็บถ่าน เก้าอัน แบตเตอรี่เก้าอัน ไป อันที่หนึ่ง ดูที่ท่อด้วย นี่อันที่สอง โอเค ไม่เป็นไรเพื่อน เราเก็บเอง โอ้โอ้เจ้า purple ตรงนี้ มีใครไหม มีไหมมีไหม ไม่มีนะ ไปอันที่หนึ่งอ๋อสองอันเลย เรียบร้อย เราเก็บแล้วสองอัน ขอพักแล้วกัน <laughs> ขออยู่นิ่งๆ แป๊บหนึ่ง สามอันแล้ว แป๊บหนึ่งเพื่อน ขอพักแป๊บหนึ่ง นี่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  นี่ห้องของเลสฮะ ห้องนี้ โอ ดี ดี ออดโว มาแล้ว อ้าว เพื่อนโดนจับ ไปแล้วหนึ่ง เหลืออีกสามคน เอาแล้วเพื่อนไม่เอาอันนี้มาใส่เมื่อกี้ เห็นถืออยู่สองอัน ปกติจะมีบอก เป็นเงาบอกเลยว่าอยู่ตรงไหน แต่รอบนี้เหมือนจะไม่มี เขาปรับแล้วมั้ง เพื่อนมาจากทางนู้น ระวังนะเพื่อน เพื่อนเก็บมาหรือยัง มีไหม ไม่มีหรอ มีไหม ไม่มี หรือว่ามี อีกอันนึงอยู่ไหนเนี่ย โอ้โห เพื่อนมา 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 โอเค โอเค ไม่รู้ ไม่รู้ เขาไม่รู้ นายเจอไหม นายเจอ ไม่เจอ อ๋อ อยู่นู่น เพิ่งจะมาเงา โอเค โอ้เฮ้ย เฮ้ย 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 อ่ะ เพื่อนเก็บแล้ว มา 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 เร็ว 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 เพื่อน เร็ว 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 ส่องไฟให้ เร็ว เรียบร้อย อืม เหลือสามคน ไม่ต้องมาขอบคุณเลย เลดนายอยู่เบื้องหลัง หลังจากปาร์ตี้จะปล่อยทุกคนไป ฉันสัญญา นบ เราไม่เชื่อใจนาย อ่ะ เหลือสามคน อ๋อ มีจำนวนการผ่านด้วย ผมผ่านมาสามครั้ง เพื่อน ต้องใส่หมวกไหม ต้องหยิบอันนี้ก่อน แล้วก็ redeem แล้วก็จะได้หมวกมา เพื่อนไม่ใส่เหรอ ไม่ใส่สักหน่อยอ่ะเพื่อน ใส่สักหน่อยนะ ใส่สักหน่อยนะ หมวกปาร์ตี้ ใส่นิดนึงเพื่อน <laughs> เพื่อนไม่ยอมใส่หมวก จะบูตื่นแล้ว ไม่นะบอลลูน อ๋อ ไม่ไม่ไม่ ระวังเพื่อนระวังอย่าเหยียบ เพื่อนอย่าเหยียบ โอ้โอ เร็วเร็วเร็วเตรียมตัววิ่งเตรียมตัววิ่ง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  เอานี้ลงมา เอานี้ลงมา ลงไป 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 เออ โอเค อ่ะอันนี้ออกอันนี้ออกเอานี้ออก ขยับ มาแล้วพังแล้ว โอ้โอ้วิ่งเร็ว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 เออข้างหลังข้างหลังซ้ายขวาขวา เฮ้ยถูกแล้ว เพื่อน เพื่อนเพื่อนไปไหนเพื่อนไปไหน เออมาเร็วโอ้เป็นห่วง คานคานคาน อ่ะฮะ คานคานคาน ซ้ายซ้ายเพื่อนผ่านมาห้าครั้งได้ยังไงเนี่ย นายผ่านมาห้าครั้งเลยนะ โอเค โอ้ยหลอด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 วิ่งกลับไปไหม มันยังทำได้อีกไหมไอ้วิ่งกลับไปเนี่ย ยังทำได้หรือเปล่าไม่เสี่ยงดีกว่าเดี๋ยวไม่รอด <laughs> กว่าจะเล่นมาถึงตรงนี้ เรารอด มาเจอกันต่อใน chapter ที่สองวันศุกร์นี้นะฮะกับ Rainbow Friends นะครับ
<laughs> ใครว่ามันจบแล้ว มันเพิ่งจะเริ่มต่างหาก <laughs> ฉันนี่แหละผู้อยู่เบื้องหลังทุกอย่าง และทุกอย่างมันจะบ้าคลั่งขึ้น คอยดูแล้วกัน <laughs>
<laughs>